หนึ่งเดือนพอดีครับกับการที่ผมนำสว่านไร้สายไปทดลองใช้ในหน้างานจริงครับ วันนี้ชั่วโมงนี้ผมมั่นใจแล้วว่าถ้าผมจะแนะนำสว่านไร้สาย ที่คุ้มค่าราคาประหยัด มีคุณสมบัติคือเจาะได้เร็วแรง น้ำหนักเบาทนทานต้องสว่านไร้สายแบรนด์ OSUKA รุ่นนี้เลยครับ โอ ซี เอช ดี แปดศูนย์สอง ดี สอง ตัวนี้ครับแน่นอนครับ ผมเป็นครูช่างไฟฟ้าและทำงานช่างตั้งแต่เรียนปวช จนถึงปัจจุบันก็ทำงานต่อเติมบ้านด้วยนะครับสามสิบกว่าปี ผ่านการใช้งานสว่านไร้สายมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อแต่วันนี้ครับ ผมได้พบเทคโนโลยีใหม่จากญี่ปุ่นเขาเข้าใจเข้าถึงปัญหาต่างๆที่เคยมีในสว่านไร้สายในอดีตครับOSUKAตัวนี้ครับคือคำตอบของสว่านไร้สายยุคนี้พศนี้เลยนะครับดังนั้นครับผมจึงอยากจะแนะนำพี่น้องช่างทุกคนควรมีไว้ใช้ตลอดจนพ่อบ้านแม่บ้านสาย ดี ไอ วาย ควรมีไว้ประจำบ้านของตนเองนะครับเพราะว่ามันคุ้มค่าเกินราคาจริงๆครับมาดูกันใกล้ๆครับจะเห็นถึงความ smart ดูพรีเมียมมากครับของเจ้าOSUKAรุ่นนี้นะครับที่เขาบอกว่าเจาะเร็ว แรง ก็แง่แล้วครับเพราะว่าเจ้าOSUKAตัวเนี้ยมันทำจากมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ brushless นั่นเองนะครับคนที่เป็นช่างไฟจะทราบดีว่าการที่มันไม่มีแปรงถ่านเนี่ยมันก็จะไม่มีการเสียดสีมันก็จะไม่มีการประกายไฟที่แลบออกมามันก็จะทำให้
Okay.
การแรงบิดนะครับไม่ตกมาดูในส่วนของการออกแบบ ที่บอกว่าน้ำหนักเบา จับถนัดมือนะครับนี่ฮะ ยืนยันได้เลยครับเพราะว่านี่ฮะตัวมันเล็กกระชับจับถนัดมือนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับและที่สำคัญคือตัวOSUKAนี้ทั้งแบตและก็ตัวมันเนี่ย หนักเพียงแค่ หนึ่งจุดสองแปด กิโลเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูในส่วนของสีนะฮะสีของเจ้าOSUKAเนี่ยนี่ฮะสีเทาสีดำและก็สีแดงเนี่ยสีนี้ถ้าดูนะฮะมันมันแสดงถึงความดุดันนะครับสีเทาสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับแล้วก็เป็นยางนะพูดถึงยางครับจะมียางกันกระแทกนะครับนะทั้งตัวฐานข้างล่างและตัวตัวตัวสว่านข้างบนตรงนี้นะครับผมสารภาพก่อนเลยครับว่านี่สังเกตไหมOSUKAโลโก้มันเลือนๆไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับบินบินไปนิดหนึ่งขอสารภาพเลยนะครับว่าผมในช่วงการรีวิวหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไปอ่ามันได้พลัดตกจากนั่งร้านชั้นสองนะครับแต่เป็นไงฮะมันไม่เป็นไรเลยเนี่ยยังใช้งานได้ดีนะครับนี่นะฮะก็คือความแข็งแรงการที่มันมี
Wow.
ยางกันกระแทกนะครับนะมาดูในส่วนของปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับมันเป็นปุ่มอะไรบ้างนะครับเอาเริ่มจากปุ่มข้างบนเนี่ยจะบางทีนะครับปรับยากมากแต่OSUKAรุ่นนี้นะครับนี่ฮะดูฮะ ปรับได้ง่ายจริงๆครับเริ่มจากเบอร์หนึ่งนะครับหรือเกียร์หนึ่งเนี่ยจะหมุนด้วยความเร็วความเร็วรอบนะครับศูนย์ถึงสี่ร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีหรือ อาร์ พี เอ็ม ส่วนถ้าปรับ เร็วขึ้นนะฮะก็คือเกียร์สองหมายเลขสองตัวนี้นะครับก็จะหมุนด้วยความเร็วศูนย์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เนี่ยฮะก็คือปุ่มปรับความเร็ว ถัดมาครับ torque นะฮะ มีแรงบิดถึง หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือเฟือเลยนะครับสำหรับการเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนสบายเลยนะครับและการปรับ torque นะครับก็มีระดับในการจับปรับ torque ตั้งแต่หนึ่งนะถึง ยี่สิบ ระดับนะครับนี่ครับขึ้นอยู่กับลักษณะงานนะครับว่าเราทำงานหรือเจาะงานลักษณะแบบไหนต้องการความแรงขนาดไหนแรงบิดขนาดไหนเราก็ปรับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่โหมดใช้งานนะครับมีโหมดไหนบ้างก็แน่นอนครับนี่ครับปรับตรงนี้เป็นโหมดขันนะครับขันสกรูต่างๆเนี่ยครับโหมดนี้แต่ถ้าจะเป็นงานเจาะเราก็ปรับมาที่โหมดนี้นะครับอ่าโหมดเจาะและถ้าเจาะปูนครับเจาะกระแทกนะฮะก็จะเป็นโหมดนี้เพราะฉะนั้นตัวเดียวครบเลยนะครับส่วนปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับหมุนซ้ายหมุนขวาหรือตามเข็มทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ฮะ อ่าหมุนไปขวาบ้างครับนี่แบบนี้นะครับส่วนตัวปุ่มกดตัวนี้นะครับใช้นิ้วกดก็ปรับความเร็วใช้นิ้วเราเนี่ยควบคุมความเร็วเหมือนกับสว่านทั่วไปครับเนี่ย นี่ฮะก็ปุ่มกดตัวนี้นะครับส่วนปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มกดเปลี่ยนแบตนะครับแล้วก็ สีแดงครับก็จะเป็นปุ่มกดต่างๆนะครับอันนี้คือเรื่องของสีนะ ส่วนต่อไปที่เขาบอกว่าทนทานครับด้วยเนี่ยฮะหัวสว่านนะฮะหัวสว่านนี้ออกแบบเป็นเหล็กครับเป็นโลหะซึ่งจะสังเกตเห็นว่านะครับหัวสว่านตัวนี้นะฮะมันเปื้อนสีที่ผมไปรีวิวหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับมันไม่เป็นไรเลยเพราะส่วนนี้คนออกแบบเขาเข้าใจว่านะครับเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่จะไปปะทะไปกระทบกระแทกนะฮะซึ่งส่วนนี้ถ้าเป็นพลาสติกมันก็คงจะ ใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่พอมันเป็นเหล็กโลหะแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะสบายเลยครับถัดมาครับปากจับตัวนี้นะครับมันสามารถที่จับดอกสว่านได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด จนถึง สิบมิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็คือดอกสว่านรุ่นเล็กครับที่ปากจับมันสามารถจับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด แต่ดอกรุ่นนี้นะครับก็สามารถนำไปเจาะงานอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะแผ่น heat sink แผ่นระบายความร้อนเนี่ยนะครับหรือใส่เจาะเพื่อเจาะแผ่นปริ้นนะครับแบบนี้ อ่านี่ก็คือดอกสิบมิลนะครับอ่าดูนะครับดอกนี่คือใหญ่สุดนะครับรุ่นใหญ่สุดเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับเหมือนเดิมครับหมุน อ่าแล้วก็ปรับ นี่ครับด้วยระบบคลิกล็อกเนี่ยมันจะทำให้จับดอกสว่านได้มั่นคงเจาะได้นิ่งครับนี่ฮะนี่คือดอกสิบมิลครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นส่วนท้ายของเครื่องนะครับก็จะมีนะฮะแถบแม่เหล็กตัวนี้จะมีแม่เหล็กนะฮะจะมีแม่เหล็กท้ายเครื่องซึ่งเราสามารถที่จะเวลาไปทำงานที่ศูนย์นะครับเราสามารถที่จะ ขันสกรูออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องไปคาบไว้นะครับเนี่ยโอ้โหนะครับนี่คือเขาออกแบบนะไม่หล่นนะครับไม่ร่วงนะครับนี่ฮะดูนะ ไม่หล่นนะฮะ โอ้สุดยอดเลย OSUKA เขามีให้ครับ ส่วนฐานตรงนี้ครับก็สามารถที่จะเก็บ หัวไขควงแบบนี้ได้นะครับอ่ามั่นคงครับกดเข้าไปอย่างนี้นะครับเก๋ไก๋เลยครับอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ครับ OSUKA รุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาดสองแอมป์อนะฮะยี่สิบโวลต์นะฮะ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ทรงพลังแรงกว่าใช้งานได้นานกว่านะครับแน่นอนข้างล่างจะมีช่องระบายความร้อนนะครับซึ่งทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นมากๆถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชอบแบตรุ่นนี้ของยี่ห้อนี้มากๆนะครับตรงที่ว่าแบตรุ่นนี้มันสามารถที่จะถอดออกและก็ สามารถที่จะใช้แบตของสินค้าชนิดอื่นในแบรนด์ OSUKA ร่วมกันได้นะครับจะสังเกตว่าช่วงที่ผมรีวิวรับชมได้นะครับผมจะมีการพอรีวิวไปรีวิวมานะครับแบตหมดก็สามารถใช้แบตตัวนี้นะหรือตัวอื่นมาแทนกันได้นะครับ OSUKA ตรงแบตตัวนี้นะครับเขาออกแบบให้มีปุ่ม test นะครับเราสามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้แบตอ่อนแบตเหลือมากน้อยแค่ไหนจะต้องชาร์จแล้วหรือยังนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่ครับปุ่มไฟขึ้นมาสีสีเขียวเลยครับสามขีดแสดงว่าไฟเต็มแต่ถ้าหากว่าลดเป็นสองเป็นหนึ่งเนี่ยต้องรีบชาร์จแล้วนะครับนี่ฮะต่อไปครับตรงนี้ขอนำเสนอเลยครับว่าผมชอบมากครับเพราะว่ามันคือโหมดส่องสว่างมันจะมี แอล อี ดี ตรงนี้ครับเขาออกแบบให้อยู่ตรงฐานซึ่งมันจะไม่ทำให้ไม่มีเงาเวลาที่เราเจาะนะฮะแต่ที่สำคัญไปมากกว่าการไม่มีเงาตรงนี้นะครับก็คือ ปกติสว่านทั่วไปก็คือเวลาปล่อยมันก็จะดับแต่ตัวนี้ฮะไหมมัน delay หรือว่ามันหน่วงไว้นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูพลังในการเจาะทะลุทะลวงกระซวกไส้ของไอ้เจ้า OSUKA ตัวนี้นะครับว่ามันเจาะเร็วแรงมากน้อยแค่ไหนไปชมครับ เริ่มจากโหมดขันสกรูครับนี่เป็นงานติดตั้งไม้ระแนงให้กับลูกค้านะครับเราก็ปรับมาที่โหมดขันสกรูนี่นะฮะแล้วก็ปรับ torque ตามที่เราต้องการนะครับ มาดูผลงานครับมันสามารถเจาะได้โดยที่สกรูนะจมลงไปแล้วก็ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำซิลิโคนมาโป๊ะนะแล้วก็ทาสีทำสีได้สวยงามครับนี่ฮะเป็นงานแรกครับในช่วงต้นเดือนนี้ครับเนี่ยนำ OSUKA ไปจัดการไม้ระแนงแบบนี้ครับเบาแรงยิงครับผ่อนแรงของช่างได้มากครับสุดยอดและถัดมาครับนี่ฮะงานติดตั้งไฟฟ้านี่ก็ชิวๆครับเจาะยึดก้ามปูกับเหล็กกล่องทั่วไปนะครับหรือถ้าผนังปูนเราก็เจาะนะ แล้วก็ยิงพุกนะครับซึ่งก็สบายๆครับนี่ฮะเป็นงานที่ใช้ OSUKA สำหรับช่างไฟก็ควรมีเอาไว้นะครับนี่ฮะเยี่ยมเลยครับสบายนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นงานติดตั้งบันไดในที่มืดครับผมชอบ แอล อี ดี ตรงที่ว่าเจาะเสร็จปุ๊บ แอล อี ดี ยังสว่างต่อให้เราได้ดูผลงานว่าเรียบร้อยไหมเนี่ยครับเนี่ยผมชอบจริงๆนะครับสำหรับ แอล อี ดี โหมดส่องสว่างตัวนี้ครับชอบจริงส่วนนี้ครับเป็นสิ่งที่ OSUKA มีให้แถมมานะครับก็คือแม่เหล็กข้างหลังนะครับโดยเฉพาะงานติดตั้งงานถึงศูนย์ครับเนี่ยแบบนี้ครับงานติดตั้ง C-line นะครับสบายๆสว่านทุกรุ่นชิวๆครับเนี่ยฮะเจาะแล้วเอาออกแล้วนะขันสกรูออกแล้วเอามาเก็บไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ มีแม่เหล็กอยู่ข้างหลังนะครับชอบมากเลยนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นงานติดตั้งนะครับขันสกรูแผ่นเมทัลชีตนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่บ้านผมเนื่องจากเดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ทำงานติดตั้งหลังคานะครับเดือนที่ผ่านมาก็มีแผ่นหลังคาเหลือๆก็เอามาเจาะให้ดูครับนี่ฮะสบายชิวๆเลยนะครับเจาะทะลุนรกเลยครับนี่ฮะเลยกล่องธรรมดาเนี้ยเจาะสบายนะครับมามาเจาะกันต่อครับอันนี้เป็นงานติดตั้งประตูซึ่งเนี่ยฮะนี่เป็นโหมดเจาะแล้วนะครับซึ่งก็ดูนะครับเป็นการปรับที่ผิดนะครับลักษณะนี้ปรับผิดนะครับ ความแรงระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่โหมดเจาะด้วยครับเราก็ต้องปรับให้มันถูกมาดูนะครับถ้าปรับให้ถูกโหมดดูนะฮะปรับมาเป็นโหมดเจาะนะครับแล้วก็ปรับแรงบิดไปที่ระดับสองแล้วก็ระดับนะ ทอก็ไปที่ยี่สิบไปเลยนะครับหรือสิบแปดก็ได้นะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ้าวมาดูครับโอ้โหสะบัดเลยนะครับมันแรงมากกระซวกไส้ทะลุนรกยิงครับนี่โอ้โหนี่มันไม้พาราประสานนะเขาบอกนี่ยี่สิบมิลโอ้โหเจาะสบายสบายเหมือนเหมือนไม่มีอะไรนะครับอุ้ยน่าจะทิ่มเข้าให้นะครับนี่เป็นไงครับอ่ะต่อเลยครับนี่เป็น ใบพายนะครับนี่เจาะ ติดตั้งประตูลูกบิดก็ต้องมีนี่ครับประตูบางตัวเนี่ยต้องมาเจาะเองวันนี้นะครับเอาเจาะที่เดิมครับลองเป็น ใบพายบ้างครับโอ้โห ลงเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปอือหือทะลุทะลวงกระซวกไส้จริงๆครับโอ้มันเจาะได้สบายจริงๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โหโอ้โหสุดยอดอุ้ยน่าจะทิ่มเขาให้อีกแล้วนะครับอือหือมีความแรงเขามันทะลุนรกจริงๆครับสุดยอดจริงอ่ะมาลองใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับนี่ฮะดอกสว่านเขาแรงไหมดีไหมเจาะเอาอันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนแบตนะสังเกตนะผมเปลี่ยนแบตแบตหมดตอนรีวิวตอนนั้นนะครับเนี่ยฮะเห็นไหม OSUKA มันมีข้อดีตรงนี้นะครับแบตใช้ร่วมกันได้เอามาดูครับเจาะเหล็กฉากสบายๆเลยครับหนาๆแบบนี้ครับและด้วยบันไดครับ เหล็กฉากปะทะกับบันไดแบบนี้นะครับก็สบายๆนะครับเนี่ยขันสกรูเข้าไปส่วนไม้ครับไม่ขนามือนะครับ OSUKA บอกว่าอย่างนั้นครับสบายๆนี่เป็นไม้วงกบแข็งๆนี่ให้ดูเจาะเหมือนนุ่นเลยครับเนี่ยโอ้โห ทะลุทะลวงกระซวกไส้จริงๆครับนี่สบายๆเลยโอ้โหโอ้โหดูจ้ะเอานี่ครับเป็นอลูมิเนียมลายไม้ครับติดตั้งอลูมิเนียมลายไม้นี่ก็สบายๆครับเจาะเหล็กเจาะอลูมิเนียมแล้วก็ยิงรีเบตอันนี้ก็นี่ฮะสบายๆนี่ก็ผมก็ไป ไปทำประตูให้ลูกค้านะครับก็เป็นประตูเลื่อนโค้งนะครับแบบนี้เหมือนในช่อง YouTube ผมก็ทำไว้นะครับนี่ฮะอ่ะแน่นอนครับก็จะต้องมีการเจาะติด ล้อหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้นะครับนี่ฮะก็ใช้ ดอกโฮซอนะครับเนี่ยดอกโฮซอ หมุนนะเจาะได้สบายๆแบบนี้เลยครับนี่ครับอือหือดูนะครับดูนะครับเอ้ยสบายสบายเลยครับดอกโฮซอเจาะเหล็กนะครับนี่ฮะ OSUKA จัดให้นะครับนี่ส่วนนี้เจาะเหล็กฉากนะครับไม่ได้เจาะนำก่อนมันยังเจาะได้เลยนะครับมันดอกสิบมิลคุณดูโอ้โห สุดยอดจริงๆครับเจาะทะลุอูนี่นะครับเหล็กฉากอย่างหนานะครับเอาจริงๆนะถ้าเราเจาะนำก่อนด้วยดอกเล็กแล้วเจาะตามด้วยดอกสิบมิลหรือดอกใหญ่เนี่ยมันก็จะเจาะง่ายแบบนี้นะครับนี่ฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดอกสว่านก็ต้องคมต้องดีด้วยนะครับเอาละครับอันนี้ก็คือโหมดเจาะซึ่งเป็นเจาะเหล็กนะครับทีนี้เรามาดูนะครับโหมดเจาะกระแทกซึ่งเป็นโหมดเจาะปูนนะครับนี่ฮะคุณพ่อบ้านแม่บ้านสาย ดี ไอ วาย ครับบางทีอยากจะเจาะยึด หิ้งหิ้งพระนะครับหรือเจาะติดรูปหรือติดฝาหม้อนะครับ <laughs> นี่ต้องรอช่างมาทำนู่นนี่นั่นที่บ้านถึงจะรบกวนให้ช่างเขามาทำให้แต่ต่อไปนะครับมีไว้เลยครับราคาพันกลางๆนี่ครับมีเครื่องเดียวเนี่ยครับมีทุกโหมดเลยสามารถเจาะเองครับถ้าเป็นช่างก็คงไม่ถ้าเจาะปูนแบบนี้ครับคงจะใช้โรตารี่แหละครับนะแต่ถ้าหากว่านี่นะครับนี่ดูดูนะครับOSUKAนี่นะครับกำแพงอัดแรงครับหมู่บ้านชื่อดังเลยอัดแรงดูซิว่าOSUKAจะเอาอยู่หรือว่า ผนังอัดแรงนะครับดูเอาเอาเจาะเข้าไปเจาะไป มาดูซิOSUKAจะไหวไหมครับถ้าเป็นสว่านแต่ก่อนเนี่ยแบบเจาะผนังแบบนี้นะครับตาเหลือกเลยแน่นอนนะครับแบบนี้ไหวไหมดูซิจะไหวไหมฮึบฮึบฮึบโอ้โหลุนจ้ะสบายเลยครับ OSUKAเอาอยู่ครับ แม่สุดยอดจริงๆครับแม่นะครับOSUKAรุ่นนี้นะครับถูกใจผมจริงๆครับนี่ครับชิวๆเลยครับมาดูต่อครับนี่ฮะ เจาะนะฮะผนังที่มันเป็นกระเบื้องนะครับแบบนี้นะครับผนังกระเบื้องก็เจาะชิวๆแบบนี้เลยนะครับแน่ <laughs> ข้างในมันเป็นอิฐมวลเบาครับคุณผู้ชมครับแต่จริงๆเป็นอิฐแดงก็ไม่มีความไม่มีปัญหาครับเจาะได้สบายอยู่แล้วครับนี่ครับเยี่ยมเลยครับOSUKAมาดูปิดท้ายด้วยช่วงปลายเดือนนะครับที่ผมรีวิวก็มีงานปูกระเบื้องครับผมก็เอาไปปั่นนะฮะนี่ฮะ ปูนกาวสบายๆนะครับปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยให้กับลูกค้านะครับ หรือแม้กระทั่งในช่วงนี้ครับผมกำลังทำงานทาสีก็เอาไปขัดเลาะ สีจากรางน้ำหรือจากผนังที่มัน สีมันร่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะขัดโป๊ทำสีต่อไปนะครับนี่ครับความสุดยอดของOSUKAสุดยอดจริงๆครับแนะนำเลยครับ เจียละออครับ ครับทีนี้เรามาดูว่าในกล่องนี้นะครับOSUKAรุ่นนี้เขาให้อะไรมาบ้างแบตเตอรี่สองตัวตัวนี้ที่เขาให้มานะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาด สองแอมป์ฮาวนะครับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็ให้มาในในกล่องนี้เลยนะครับถัดมาก็คือแท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จหนึ่งอันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแท่นชาร์จ ถัดมาก็คือตัวนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าตะขอเกี่ยวเวลาทำงานที่สูงครับอันนี้ ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้นี่ครับเขาให้มานะครับถัดมาในของแถมนะครับของแถมจะเป็นตัวนี้ครับ ดอกสว่านนะครับก็ให้มาทั้งหมดสี่ดอกนะครับอันนี้ของของแถมนะครับนี่ นี่ผมได้เอามาทดลองใช้ด้วยนะครับดอกสว่านให้มาสี่ดอกแล้วก็มีตัวนี้ครับเป็นดอกไขควงอ่าสิบดอกนะครับสิบตัวนะฮะอันนี้คือที่อยู่ในกล่องนี้นะครับของแถมที่ให้มานี่ครับนี่ฮะในราคานี้เลยนะครับพันกลางๆนะครับทีนี้ ฝาฝากล่อง OSUKA ตัวนี้นะครับโอ้สวยงามครับ นะฮะสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้ครับสามารถที่จะใส่พวกนี้ฮะพวก อะไรเมื่อกี้ดอกสวงดอกสวานนะสกรูนะฮะ ในนี้ได้นะครับนะอ่าแต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือสามารถในเจ้ากล่องตัวนี้ครับสามารถที่จะ ถ้าเราไม่ชอบนะเราสามารถที่จะเอาพวกนี้ออกทั้งหมดเลยมันก็จะเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับสามารถที่จะใส่ของได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยฮะก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ไปรับกันสินค้านะครับก็ ท่านสามารถที่จะสแกนนะครับเนี่ย สแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อ รับประกันสินค้าเมื่อท่านซื้อไปแล้วนะครับภายในเจ็ดวันสแกนนะครับรับประกันหกเดือนนะครับในนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานครับเป็นภาษาไทยอ่านเข้าใจง่ายครับนิดเดียวนะครับนี่คือคู่มือการใช้งานที่ก็ให้มานะครับกับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับสุดท้ายนี้ครับผมมองว่าการที่สว่านแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาออกมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขา ด้วยการรีวิวที่พวกเราได้รับชมกันเยอะแยะมากมายเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเรามากๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงชั่วโมงนี้ สว่านไร้สายที่คุ้มค่าเกินราคาที่มีคุณสมบัติคือเจาะได้เร็วแรง เบามือ ทนทานเจ้า OSUKA ตัวนี้คือคำตอบครับ ท่านใดที่สนใจสว่านไร้สายแบรนด์ OSUKA ตัวนี้ครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเกียร์รอครับ